โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นารวยชมทุ่งครับ มาเยี่ยมเยียน นาเสียองค์กับน้องอ้อยครับ พี่น้อง
การันตีด้วยครับว่านปุ๋ยนี่ก็แห้งด้วยครับ
นี่เสีย
ปุ๋ ยพี่เพิ่นดีดีด้วยครับ บ่ได้นามา
ใบหยกใบหยก
ใบยกนะครับบ่ได้นามาบ่ได้เป็นนามาอันนี้ใส่จริง ใส่จริงนะครับแล้วก็เห็นผลจริงนะครับ
อันนี้พันธุ์อะไรนะเนี่ยพันธุ์อะไร
หอมมะลิครับ
หอมมะลิข้าวเจ้าหอมมะลิอ๋อ หลังจากที่อันนี้นา8 ไร่เนาะ
ครับ
นา8 ไร่ ใช้ใบหยกไป9 กระสอบ ผสมยูเรียไป2 สอบโอ้โหรวงครับ ขนาดนาแล้งเนาะนาแล้ง
นาบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเลยนะ
นาไม่มีน้ำเลย
แต่ว่ามีน้ำก็สิคักกว่านี้ครับพี่น้อง
ว่านปุ๋ยก็ว่านแห้งๆ
ว่านปุ๋ยกับว่านแห้งๆเด้อครับนี่
ว่านปุ๋ยกับว่านแห่งๆพนาวา
อันนี้ประกาศ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้บ้านโนนสะอาดนะครับ
บ้านโนนสะอาด
ครับตำบลบ้านคู
ตำบล บ้านคู
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อ อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับอันนี้ข้าวหอมมะลิครับพี่น้องนี่รวงงามมากครับ
ของแท้ครับปุ๋ยใบยกด้วยครับ
ใบหยกครับพี่น้อง
ปีหน้ากี่ไส้อยู่ครับเนี่ย แต่ว่าน้ำดีเนี่ยสุดยอดเลยครับปุ๋ยตัวนี้
ตอนนี้ขนาดนาแล้งเนาะ
แม่น
นาแล้งก็ได้เท่านี้เนาะ
ครับขนาดน้าแรงยังได้กินเขาเลยครับ
เมื่อเทียบกับนาข้างเป็นไงบ้าง
ของเพิ่นดี
นาข้างๆรวงมันเล็กเนาะ
น้องเล็กครับน้องน้อย
รวงน้อยเป็นนาข้างๆนาเคมีมันจะล้มเนี่ยมันจะล้ม นะมันจะล้มเพราะว่ามันขาดแคลเซียมนะเนี่ยมันจะล้ม อันนี้นาเคมีเนี่ยมันจะล้มลมพัดหน่อยเดียวก็ล้มนะ แต่นาเสียองมันจะ ตั้งอยู่ต้นจะตั้งเดอยู่นะครับ อันนี้คือใช้ใบหยกครับนา8 ไร่ ใช้ใบหยกไป9 กระสอบ ผสมยูเรียไป2 กระสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า นา8 ไร่จะได้กี่ตันครับพี่น้องครับ นาเสียองค์เทพทัศน์กับน้องอ้อยนะครับ อยู่ที่บ้านโนนสะอาด ตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ เรามาลุ้นกันนะครับ เปรียบเทียบผมเปรียบเทียบให้อันนี้นาเคมีมันจะล้มเนี่ยทางซ้ายมือผมเนี่ย ทางซ้ายเนี่ยนาเคมีต้นมันจะล้ม เพราะขาดแคลเซียมนะครับ อันนี้นาเสียโอ่งครับมันก็ยัง ตั้งอยู่ตั้ง มันยังเขียวใบตั้งอยู่ต้นจะแข็งแรงมากครับผม โอเคครับนรวยชมทุ่งรายงานจาก นาเสียโอง ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สวัสดีครับ นาข้าง นาเสียองค์รวงใหญ่ครับรวงใหญ่ครับรวงใหญ่ เม็ดเต็มครับพี่น้องนี่เม็ดเต็ม เม็ดเต็มรวงเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง อร่อยชมทุ่งครับ เกี่ยวข้าวครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับหอมมะลินาเสี่ยวโอง นาเสี่ยวโองเทพทัศน์ครับ ยังเขียวอยู่ครับพี่น้อง ยังเขียวใบตั้งอยู่ แต่ถ้า
ดีปลูกอะไรก็ดี แต่ถ้าดินเสีย ต้องแก้ด้วยแร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืช แร่ภูเขาไฟธรรมชาติ สูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เพียงใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค